สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูเส้นกันนะคะ นั่นก็คือสปาเกตตี้ผัดหอยลายค่ะ เมนูสปาเกตตี้จริงๆดั้งเดิมเนี่ยก็ของเป็นอาหารฝรั่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เราประยุกต์มาเพื่อที่จะรับประทานง่ายสำหรับถูกปากคนไทยนะคะ ก็เลย adapt มาทำกับหอยลายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะก็จะมีเส้นสปาเกตตี้นะคะ ต้มสุกแล้วนะคะ หอยลายค่ะ ใบโหระพา น้ำตาลทราย น้ำมันพืช น้ำปลา กระเทียมสับ พริกสับนะคะ ละเอียดแบบนี้ แล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ สุดท้ายก็คือน้ำมันหอยนะคะ ตอนนี้เราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็จะตั้งไฟอย่างนี้นะคะ ให้มันร้อนนะคะ พอกระทะร้อนได้ที่นะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ พริกนะคะ สับละเอียด ชอบทานเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะคะสำหรับพริก แล้วตามด้วยน้ำพริกเผาค่ะ จากนั้นนะคะเราจะปรุงด้วยน้ำตาลทรายค่ะ นิดหน่อยก็พอนะคะ เพราะว่าน้ำพริกเผามีรสค่อนข้างหวานแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำปลาค่ะ ตามด้วยหอยลายนะคะ เราก็จะต้องผัดให้หอยลายสุกก่อนนะคะ ถึงจะใส่เส้นลงไป เสร็จแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงค่อนข้างจะแห้งนะคะ ผัดให้หอยลายเปลือกเป็นสีส้มนะคะ เมื่อเปลือกเปลี่ยนสีแล้วก็แสดงว่าหอยลายนี่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องผัดอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะหอยลายก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปค่ะ นี่ก็คลุกนะคะ ให้ทั่วเส้นแบบนี้ และสุดท้ายก็คือใบโหระพาค่ะ เวลาผัดเส้นนะคะ ก็จะต้องอไม่ขยี้เส้นแรงเกินไปนะคะ ไม่งั้นเส้นสปาเกตตี้นะคะ จะขาดได้มัน ก็ต้องค่อยๆคลุกนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะง่ายๆเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาจัดใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาจัดใส่จานกันเลยนะคะ สำหรับเมนูเส้นนะคะ เราก็ จะ ใช้ผู้ช่วยก็คือที่คีบเส้นแบบนี้นะคะ จัดไว้ตรงกลางนะคะ ตกแต่งหน้าด้วย หอยลายนะคะ ที่เราผัดไว้แล้ว สำหรับเส้นสปาเกตตี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถ ต้มทิ้งไว้ทีละเยอะๆได้เลยนะคะ จะเก็บได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ คลุกน้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นในช่องธรรมดานะคะ แต่ถ้าเข้าช่องฟรีซไว้ก็เก็บได้สักเดือนหนึ่งเลยนะคะ สะดวกที่ว่าเวลาจะเราจะมาทำเมนูต่างๆนะคะ ก็แค่นำเส้นไปอุ่นเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องมาต้มหลายๆรอบ ตกแต่งด้วยใบโหระพานะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับ สปาเกตตี้ผัดหอยลายค่ะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ